ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับหนุน Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยวันนี้นะครับมีการนำเสนอแบบข้างนอกนะครับ สถานที่สักนิดหนึ่งนะครับ โดย ออกมาข้างนอกเพื่อมารีวิวเหรียญ2บาทให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ก็คือ เหรียญ2บาทที่นำมารีวิววันนี้นะครับ เป็นเหรียญ2บาทของปีพ.ศ. 2559 นะครับ ครับก็ที่มารีวิววันนี้มันก็มีหลายๆส่วนนะครับ ก็คือก็อยาก ออกมาในเชิงของแบบให้มันมีความ แหวกแนวสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้ารีวิวแต่อยู่ในห้องอย่างเดียวมันไม่ค่อยมีอรรถรสเท่าไหร่นะครับ ก็เลย ลองมารีวิวข้างนอกบ้างนะครับ ครับเหรียญ2บาทนะครับเหรียญกษัตริย์หมุนเวียนนะครับอลูมิเนียมบอลนะครับ นะครับ วัดบรมบรรพตนะครับ วัดสระเกศนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะของเหรียญกันนะครับ ครับลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญกษัตริย์นะครับ โลหะสีทองนะครับ ทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ครับและอลูมิเนียมราคา2บาทนะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับ บริเวณขอบนอกนะครับ มีเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางก็ 21.75 มิลลิเมตรนะครับ ขนาด ความหนาของเหรียญก็จะอยู่ที่2มิลนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูลวดลายด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ทรงฉลองพระองค์นะครับ เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพนะครับ ฉลองพระองค์ ขลุ่ยนะครับ มหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับ ทรงฉลองขัตติยาราชนะครับ อิสริยาภรณ์นะครับ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งนะครับ บรมราชวงศ์และ สายสร้อยนะครับ จุลจอมเกล้านะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ภายในวงขอบเหรียญ ด้านขวานะครับ มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับ ครับ โดยจะมีนะครับ จุดไข่ปลานะครับ ประดับ โดยรอบขอบเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวกลับด้านหลังกันสักนิดหนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับ กลางเหรียญมี รูป บรมบรรพตนะครับ วัดสระเกศนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนนะครับ ด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความว่าปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพ.ศ. 2500 นะครับ 59 นะครับ ครับ เบื้องล่างมีเลขบอกราคาว่า 2 บาทนะครับ 2 บาทไทย และ 2 บาทอาราบิกนะครับ โดยมีคำว่าบาทนะครับ คั่นกลางนะครับ ครับ โดยจะมีนะครับจุดไข่ปลาล้อมรอบนะครับ ครับ มาดูวันที่ประกาศใช้นะครับ วันที่ประกาศใช้เป็นวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2500 นะครับ 51 นะครับ ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของ น้ำหนักกันนะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่นะครับ 4 กรัมนะครับ ครับราคามาดูจำนวนการผลิตกันนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญ2บาทนะครับของปีพ.ศ. 2559 นี่นะครับ ก็จะอยู่ที่102 ล้านนะครับ 550,000 เหรียญนะครับ ครับวันนี้ก็คือเป็นเหรียญ2บาทของปีพ.ศ. 2559 นะครับ ครับราคานะครับณปัจจุบันเนี่ยครับตามหนังสือกษัตริย์ไทยนะครับราคาของเหรียญ2บาทนี่นะครับ ก็จะอยู่ที่นะครับ4บาทนะครับต่อเหรียญนะครับของเหรียญ2บาทของปีพ.ศ. 2559 นะครับ ครับก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆครับเพื่อมีเป็นการแลกเปลี่ยนกันหรือว่าเป็นการ ศึกษานะครับ ก็ ฝากพี่ๆน้องๆครับกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหาข้อมูลหรือว่า หารูปแบบต่างๆนะครับนำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับครับสวัสดีครับ